โอเคนะครับ มีใครรู้ความหมายไหมครับว่าคำว่าผู้ปิดทองหลังพระคืออะไรครูจะเล่าเรื่องเพื่อนคนหนึ่งนะครับ สมัยเด็กของครูให้พวกเราฟังนะครับ
เริ่มเรื่องมาเราก็สิมาพ้อกับเด็กน้อยคนหนึ่ง ซึ่งผมอะเอิ้นมันว่าบักจ่อง มันเป็นเด็กใหม่ที่มาเรียนได้บ่โดน มันบ่ค่อยเว้าค่อยจากับไผ บักจ่องน่ะ เป็นคนขี้คร้าน ทั้งเรื่องเรียน เรื่องกีฬา คือบ่ได้เรื่องเลย ยามฮอดเวลากลับบ้าน มันก็ฟ้าวกลับก่อนหมู่ซุมื้อ บ่อยู่เฮ็ดเวรช่วยหมู่จักเที่ย มันก็เลยได้ครูตีซุมื้อซุมื้อ เอ้อ ลืมบอกไป ผมชื่อต๊อด ผมเป็นหัวหน้าห้องที่คอยดูแลหมู่ทุกคนที่อยู่ในห้อง
ได้ยักโลจอนมื้อน่ะ
เหลือ2 โลค่ะพ่อใหญ่
เอาพอนี้ให้20 บาทเด้อเอาไป20 บาทเอา
เฮ้ยขี้
บักเสียงมื้อนี้มึงได้ล้างห้องน้ำบ่วะ
บ่ ตั้งแต่เปิดเทอมมากูบ่ได้เฮ็ดเลย สงสัยหมู่แม่หญิงเขาเฮ็ด
เอาบ่ มุโตให้เฮาถามแหน่ ตั้งแต่เปิดโรงเรียนมานี่มุโตได้ล้างห้องน้ำจักเที่ยบ่
บ่ บ่ได้ล้างตั้งแต่เปิดเทอมแล้ว
เอ้ามานี่
แพรว่าอีหล่าคือบ่ล้างถาด
มือละบาลาเก็บมือ
เดี๋ยวล้างให้ มาหลอดเดี๋ยวยกซอย
เฮ้ยจอนมึงคือฟ้าวกลับเฮียนแด่คือบ่มาเฮ็ดเวรซอยหมู่
บักเสียง ว่าเฮาตามไปเบิ่งบักจ่องบ่มันคือฟ้าวกลับแท้วะ
บ่
แม่ลูกคือเดี๋ยวหลับป้อนเขา
เป็นจั่งใดล่ะลูก ไปโรงเรียนนั่น มีหมู่หลายบ่
หลายอยู่ครับแม่ เดี๋ยวหล่าไปหาแนวกินแลงก่อนเด้อ
สวัสดีครับแม่ เอ้าแม่บ่สำบายบ่ครับ
แม่น แม่ถูกรถชน ขาก็ย่างบ่ได้ มีแต่บักจ้อน มันคอยเบิ่งคอยแยงแม่ พ่อมันก็หนีไปมีเมียใหม่
โอ้ยเป็นตาสงสารบักจ้อนแท้เนาะ มึงว่าบ่เสียง
แม่นอยู่
จ้อนเธอมาเฮ็ดผู้เดียวอีกแล้วบ่ บ่ชวนหมู่เลย
นะครับ หลังจากที่ครูเล่าให้พวกเราฟังนะครับ เรื่องผู้ปิดทองหลังพระนะครับ การที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระก็คือการที่ทำความดีนะครับ โดยไม่ได้มุ่งหวังผลประโยชน์นะครับ จากผู้อื่นหรือจากการกระทำของตัวเองนะครับ ถึงแม้ว่าการทำความดีนั้นจะไม่มีใครเห็นนะครับ แต่คนที่รับรู้นะครับ คนที่เป็นสุขใจอย่างน้อยก็คือตัวของเราเอง
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
ครับ
ตอนครับมีคนมาหาครับ
โอเคครับ เอ้าจอห์น
ทำเข้าไปความดีไม่มีขาย อย่าไปหมายมุ่งมาดปรารถนา แม้นไม่มีผู้ใดมองย้อนกลับมา รู้เถอะว่าฟ้าเห็นเป็นพยาน